สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ผมเอกแม่สายครับก็มา พบกับท่านอีกเช่นเดิมนะครับ ครับวันนี้เรามาเสนอนะครับในการทำดินสอใช้สำหรับเขียน iPad หรือว่าใช้สำหรับเขียนแท็บเล็ตนะครับ นะง่ายๆครับเราไม่ต้องไปซื้อนะฮะถ้าซื้อเขาราคาก็หลายร้อยบาทนะครับ100กว่าบาท200บาท300บาท หรือว่าพันกว่าบาทก็มีนะครับ แต่เราทำเองด้วยงบประมาณ 20 บาทนะครับ หรือว่าใช้จากวัสดุที่มีอยู่แล้วนะครับ นะไม่ต้องไป ซื้อนะครับ ไม่ต้องไปสิ้นเปลือง ไม่ต้องไปขอเงินแม่นะครับ เราเก็บเอาวัสดุที่เราเหลือใช้มาทำเองก็ได้นะครับ ใช้งบที่ต่ำมากนะฮะหรือว่า10 บาทก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อเขาแน่นอนนะครับ1,000ก็มี ครับ ครับเราก็เริ่มต้นโดยการหาวัสดุก่อนนะครับ ในการทำนะ ครับใช้ปากกา ด้ามเก่าๆที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พร้อมทั้งเศษฟองน้ำนะครับ แล้วก็ลวดทองแดง1เส้นนะครับ ยาวประมาณ1ฟุตนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตามรูปนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มต้นทำกันครับ นะฮะ ปากกาก็เป็นปากกาเก่าๆนะครับนะปากกาเก่าๆนะครับ ที่หมดอายุแล้วหรือว่าหมดน้ำหมึกแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็หาด้านหัวที่มีเปิดได้นั่นหน่อยนะครับ จะสะดวกกว่าในการทำนะฮะ เราหาปากกาแบบนี้นะครับนะสักเล่มหนึ่งนะครับ ท่านที่หาทองแดง ไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะหาได้แบบนี้นะฮะ ครับ เราก็ต้องขูดนะครับ ถ้าหากว่าหาไม่ได้นะครับ เราก็ใช้สายไฟที่มีเส้นทองแดงหลายๆเส้นแบบนี้นะครับ นะหาเส้นที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เส้นนี้อาจจะเล็กเกินไปนะครับ ถ้าเล็กเกินไปเราต้องใช้2เส้นนะครับ หรือว่า3เส้นนะครับนำมาตีเกลียวแล้วก็ ทำเป็นเส้นเดียวนะครับ เพื่อที่จะใช้งานนะครับสำหรับท่านที่มีลวดทองแดงแบบเดิมอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับครับลวดทองแดงแบบนี้นะฮะที่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ลวดทองแดงแบบนี้เขาจะเคลือบน้ำยาเอาไว้นะฮะ เราต้องใช้คัตเตอร์นะครับ หรือว่ามีดคมๆหน่อยนะครับ ขูดผิวนะฮะเพื่อจะให้เหลือทองแดงที่บริสุทธิ์นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆขูดนะฮะค่อยๆขูดนะครับ ขูดจนหมดเลยนะฮะ ให้เหลือแต่ทองแดงชั้นในนะครับ สังเกตดูว่าผิวจะไม่มีการมันนะครับ จะเหลือแต่ทองแดงนะฮะแล้วก็ทำการขูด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 นะครับ ขูดให้หมดเลยนะครับ จากนั้น นะฮะเราก็ต้องหาเหล็กอีกหนึ่งเส้นนะครับ เหล็กเส้นหนึ่งนะฮะเป็นลวดแข็งๆหน่อยนะครับ จับดูนะครับ จากนั้นเราก็ต้องนำไปลนไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นเตาแก๊สนะ หรือว่าจะเป็น ไฟแช็กก็ได้นะครับ นะฮะเพื่อที่จะร้อย ปลายของ ปากกาที่เจาะรูเอาไว้นะครับ นะฮะเนี่ยนะครับนะเราก็ใช้ลวดเส้นใหญ่หน่อยนะครับนะเพื่อที่จะเจาะ รูปลายปากกานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องนำเหล็กนะครับ ไป ลนไฟให้ร้อนนะครับ นะฮะโดยใช้เตาแก๊สหรือว่าใช้ ไฟแช็กก็ได้นะครับค่อยๆลนนะฮะระวังจะไหม้มือนะครับ ลนให้ร้อนนะฮะลนให้ร้อนนะครับพอร้อนได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ นะฮะไป เจาะนะครับเข้าบริเวณตรงหัว ปลายปากกานะครับหัวนะด้านหัวนะฮะเจาะให้ทะลุครั้งที่1ก่อนนะครับแล้วก็ชักออกนะครับแล้วก็เริ่มเจาะครั้งที่2นะฮะ ให้ทะลุเช่นกันนะครับหลังจากทะลุแล้วนะครับแล้วก็ นะมาเริ่มเจาะครั้งที่3นะครับเมื่อเจาะครบ3รูแล้วก็ถึงขั้นตอนในการร้อยลวดทองแดงครับอื่นเราต้องเตรียมหัวก่อนนะครับ นะโดยใช้กรรไกรตัด ฟองน้ำนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับจากนั้นก็ทำการม้วนนะครับม้วนแล้วก็แหย่เข้าไปใน ปลายปากกาที่เตรียมเอาไว้นะครับนะแล้วก็ใช้ วัตถุเล็กๆนะครับนะแหย่ให้โผล่ด้านปลายนิดนึงนะครับ ค่อยๆแหย่นะฮะดันไปพยายามอย่าให้ฟองน้ำขาดนะครับดันเข้าไปเรื่อยๆนะฮะจนฟองน้ำโผล่ด้านบนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแต่งให้สวยงามนะครับดังรูปนะฮะ ครับให้ไปด้านหลังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ นะฮะจากนะฮะก่อนที่เราจะ เสียบลวดเข้าไปที่รูแรกนะครับหลังจากที่เราเสียบลวดเข้ารูแรกแล้วนะฮะต้องให้ลวดนะครับต้องให้ลวดนี้ไปถูกกับฟองน้ำด้วยนะครับ นะสังเกตนะครับลวดต้องแหย่เข้าไปในฟองน้ำด้วยนะครับ จากนั้นนะฮะ รูหนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่ ปลายปากกาเข้าไปนะครับจากนั้นก็ร้อย รูที่2นะครับให้ทะลุ นะครับ แล้วก็ ดึงให้ตึงหน่อยนะครับดึงให้ลวดตึงเลยนะฮะอย่าให้หลุดจากปลาย ปากกาอันแรกนะครับที่เสียบรูแรกนะครับ ดึงให้ตึงนะครับจากนั้นก็ร้อยเข้ารูที่3ต่อไปนะครับ ก็พยายามร้อยแล้วก็หมุนวนนะครับ หมุนวนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ ประมาณสัก1รอบ2รอบหรือว่า3รอบก็ได้นะครับแล้วแต่ขนาดของลวดทองแดงนะครับ นะฮะ ก็โดยการหมุน เวียนขึ้นไปนะครับแล้วก็ร้อยกลับมานะครับ ร้อยกลับมาสัก1รอบหรือว่า2รอบก็ได้แต่ว่าทองแดง เส้นใหญ่นะครับอย่าลืมต้องขูดนะฮะขูดเอา น้ำยาที่เคลือบทองแดงเอาไว้ออกด้วยนะครับสำหรับท่านที่ใช้สายไฟที่ปอกออกมานะครับ ก็ไม่ต้องขูดนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการร้อยให้เรียบร้อยนะครับทำให้ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้ แล้วก็สวยงามนะครับ เหลือปลายด้านทองแดงแล้วก็พันนะครับ แล้วก็เก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดยใช้กาวหรือว่าใช้สติ๊กเกอร์นะครับ ในการเก็บปลาย ทองแดงก็ได้นะฮะ ครับ หลักการในการตรวจนะครับ นะฮะจะใช้ สื่อของร่างกายเนี่ยนะฮะเป็น ตัวสัมผัสลวดทองแดงด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นจะไม่ยอมทำงานนะครับ ทีนี้เราก็เหลือลวดทองแดงนะครับ แล้วก็พันปลายสาย แล้วก็ทำการเก็บให้ เรียบร้อยนะครับ เพื่อใช้งานที่สะดวกขึ้น เช็คงานให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามเก็บให้สวยงามนะฮะแล้วก็ใช้กาวช้างนะครับ หรือว่ากาวความร้อนนะครับ ยึดติดเอาไว้นะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ จากนั้นก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ในการทำปากกาแท็บเล็ต ก่อนใช้งานนะครับ ความเรียบร้อยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะฮะดูปลายต้องโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่งให้สวยงามนะครับ พยายามอย่าให้เหล็กโผล่มามาก เดี๋ยวจะไปขูดเอาหน้าจอนะครับ จากนั้นก็ติด กาวช้างนะฮะให้สัมผัสกับ ปลายของปากกาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กนะฮะ จากนั้นก็ติดกาวที่ด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ ปากกา ที่สมบูรณ์ครับ ครับลืมไปนะฮะก่อนใช้ต้องหยดน้ำ1หยดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปลายปากกานะจี้เข้าไปนะเพื่อเพิ่มความชื้นนะฮะหากว่าหัวไม่ชื้นจะทำงานไม่ได้นะครับ ต้องจำไว้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ทดลองใช้กันเลยนะครับ ครับจิ้มดูครับปึ๊กปึ๊ก นะครับนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ จิ้มปั๊บนะจิ้มครับ ปึ๊กนะครับขึ้นมาแล้วนะครับนะฮะ สังเกตดูนะครับว่า ลื่นไหมครับ นะฮะ นี่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้งานอย่างมีความสุขนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ครับเพื่อให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ เอกแม่สายครับไว้วันหลัง มีโอกาสนะครับ เราเจอสิ่งดีๆ เจอของดีๆนะครับ เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ให้ FC ได้ใช้งานกันนะโดย นำความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนตลอดนะฮะไปพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสวัสดีครับ